มัดหมี่ ผมรู้นะว่าเป็นคุณ ทำไมยังไม่กลับไปอีก เธอจึงถอดหมวกที่ร้อนออก ฉันกำลังรอคุณอธิบายอยู่ ดินโกรธเล็กน้อยและสารภาพว่า วันนี้เราไปคุยกับญาติผู้ใหญ่ทั้งสองมา และต้องการตกลงทรัพย์สิน เขากำลังจะเลิกกับภรรยา ช่วยรออีกหน่อย ส่วนน้องตั๊ก เดี๋ยวพอได้สินสมรสมาจะเอาไปฝากที่บ้านเด็กกำพร้า มัดหมี่งงๆไปพักหนึ่งแล้วถามขึ้น นี่คุณหลอกใช้เมียคุณอยู่เหรอ และกำลังจะส่งเด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปบ้านเด็กกำพร้าด้วย ดินจึงบอกว่า วันนี้เธอรีบกลับไปก่อน อีกไม่นานหรอก ผมขอละ ผมไปดูลูกแป๊บนึง ถ้ากลับมาแล้วยังเจอคุณอีก ถือว่าดิวเราล่ม โอเคไหม น้องตั๊กตะโกนมาแต่ไกล พ่อคะหยิบยางลบในกระเป๋าหนูหน่อยค่ะ แล้วดินก็ขึ้นไปหาน้องตั๊ก จ้า พ่อมาแล้วจ้า 30 นาทีต่อมา ดินลงมาก็ยังเจอกับคุณหมีที่ยังนั่งอยู่ที่โซฟา นี่มัดหมี่ ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมจะเลิกกับเมียผมแล้วไง อย่าทำตัวงี่เง่าได้ปะ คุณหมีเลยยื่นใบหย่าให้และชี้ว่าเซ็นซิเรื่องจะได้จบจบ แค่เซ็นให้คุณสบายใจใช่ไหมเดี๋ยวผมไปให้อิงออนเซ็นเอง คุณหมีพยักหน้าให้ และดินก็เซ็นแล้วยื่นคืน จบได้สักทีนะ คราวนี้คุณกลับไปได้หรือยังก่อนที่ความจะแตก เธอจึงถอดหัวตุ๊กตาออก นี่มันอะไรกัน อิงออนทำไมต้องเป็นเธอไปได้ล่ะ เธอเล่าให้ฟังว่า มัดหมี่เดินมาหาฉัน และเล่าทุกอย่างให้ฟัง จริงๆ ฉันรับได้นะที่เราเลิกกัน แต่ฉันรับไม่ได้ที่คุณจะส่งน้องตั๊กไปบ้านเด็กกำพร้า และใบหย่าที่ให้เซ็น ฉันแก้เงื่อนไขเล็กน้อย ดินรีบเอาขึ้นมาอ่าน ข้าพเจ้าขอไม่รับสินสมรส และขาดทรัพย์ในการเลี้ยงดูบุตร จึงขอยกให้อิงออนเป็นผู้ดูแล นี่คุณหลอกผมเหรอ อิงออนไม่ได้สนใจอย่างใดและชี้นิ้วไล่ออกจากบ้านไป พร้อมขู่เรียกตำรวจถ้าไม่ยอมทำตาม ดินจำใจต้องจากไปอย่างเงียบๆ สักพักน้องตั๊กวิ่งเข้ามากอดคุณแม่ ที่แท้คุณหมีก็คือคุณแม่นี่เอง อิงออนได้แต่กอดรับและรู้สึกว่าจริง ๆ ตัวเองก็ไม่ได้ทำหน้าที่ได้ดีสักเท่าไหร่ ขอบคุณนะคะที่คอยเล่นกับหนูเมื่อวาน แล้วเธอก็คิดได้ว่า เด็กเป็นเพียงผ้าขาวผืนหนึ่งที่ไม่ว่าเราจะสาดสีอะไรลงไป เธอก็จะเป็นสีนั้น ฉะนั้นโปรดอย่าละเลยพวกเขาเลย ขอบคุณครับ